สวัสดีก้มสวัสดีครับ ทักทายกันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้อยู่กันที่ฟาร์มนะฮะ อีกเช่นเคยนะครับ ฟาร์มผักสลัดของเรา วันนี้เนี่ยจะพามาดูผักที่แก่นะครับ ลักษณะมันเป็นยังไง เผื่อเพื่อนๆจะได้สังเกตนะครับ เวลาเราปลูกผักเนี่ยว่าผักที่เราปลูกเนี่ยแก่แล้วหรือยังนะฮะ วันนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับ อ่านะครับ ก็นี่ก็จะเป็นผักที่เริ่มแก่แล้วนะครับ ผักสลัดที่เริ่มแก่แล้วนะฮะ ที่เราแบบจะไม่เก็บแล้วนะครับ เพราะว่ารสชาติมันจะไม่อร่อย มันจะเริ่มขมนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทรงมันนะครับ จากปกตินะฮะ ที่ผักที่ยังไม่แก่ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะครับ ทรงมันจะเป็นพุ่มสวยนะ แต่ถ้ามันแก่แล้วเนี่ยใบมันคือต้นมันจะชูช่อขึ้นนะครับ มันจะเริ่มเป็นเขาเรียกว่าอะไร ขึ้นตรงแบงบนนะครับ มันจะเริ่มชูแบงบนนะครับ แล้วก็ตรงปลายปลายตรงยอดเนี่ย มันจะเริ่มเขาเรียกว่าอะไร มันจะเริ่มมีความสูงขึ้น แล้วก็ใบมันจะรีบลงนะครับ ก็คือจากปกติที่มันใบใบมันจะใหญ่ใช่ไหมฮะ พอมันเริ่มแก่เนี่ย มันก็จะเริ่มมีการทำให้ใบเล็กขึ้นนะครับ คือใบมันจะเล็กขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นก้านนะครับ ก้านก็จะชูขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะเห็นนะครับ สังเกตง่ายๆ คือใบมันจะเริ่มเล็กนะครับ มันจะเริ่มบีบเล็กลง แล้วก็ต้นมันก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ปลายปลายใบเนี่ย มันจะเห็นเขาเรียกว่าเป็นช่อหยิกอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าผักแก่นะครับ แล้วก็แก่ละคือแก่ที่นี้คือมันก็จะแก่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าพอมันแก่เต็มที่แล้วมันจะเป็นยังไง อ่านะครับ นี่ก็จะเป็นผักที่แก่นะครับ ได้ที่แล้วนะฮะ ก็ต้นมันจะสูงกลายเป็นเจดีย์เลยนะครับ เนี่ย มันจะสูงขึ้นเป็นปลายยอดอย่างเงี้ย เอ้ย <laughs> ตัวอะไร ตัวกิ้งกือเด้อตกใจหมดเลยนึกว่างูนะฮะ เนี่ย ปลายยอดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเริ่มชู มันจะสูงนะครับ มันจะเป็นต้นไปเลยนะครับ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย สังเกตเห็นไหม เนี่ย มันจะสูงนะครับ มันจะเริ่มสูงเป็นคล้ายๆกับต้นสนนะฮะ เป็นเจดีย์ไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงปลายเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีดอกนะครับ คือมันจะออกดอกนะครับ พอมันออกดอกแล้วเนี่ยนะครับ แรกๆ คือมันก็จะเป็นดอกไม้แบบนี้นะครับ มันจะยังเก็บเมล็ดไม่ได้ ดอกมันก็จะแก่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เนี่ย มันก็จะกลายเป็นดอกนะครับ พอ พอได้ดอกเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ดอกออกดอกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเริ่ม เขาเรียกว่าแห้งนะครับ แล้วก็เริ่มตายนะครับ คือมันจะเป็นอย่างเงี้ย ที่เราเห็นนะครับ เนี่ย มันก็ เราก็จะมาสังเกตเห็นที่ปลายของดอกเนี่ยก็มันจะมีเมล็ดอยู่นะครับ เมล็ดนะครับ เนี่ย เมล็ดมันจะอยู่ในนี้แหละนะครับ เราสามารถที่จะเก็บเมล็ดนะฮะ แล้วก็เอาไปปลูกต่อได้นะครับ เนี่ย มันจะอยู่ด้านในนะครับ เมล็ดเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแก่เต็มที่แล้วครับ มันจะตาย พ้นแก่มันจะตายนะฮะ ตอนที่ยังไม่แก่มันก็จะเป็นเจดีอะไรเงี้ย ไอ้นี่นะฮะ ก็เป็นพัฒนาการของมัน เนี่ย มันจะเป็นทรงนี้นะครับ มันจะสูงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ที่เราเอามาให้ดูนะครับ เกี่ยวกับผักที่มันแก่แล้ว อันนี้หนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นเมล็ด ที่ผม มันจะเริ่ม มันเก็บได้แล้วแหละนะครับ เนี่ย มันจะอยู่ในนี้แหละ พอเด็ดออกปลายมันจะเป็นพู่นะครับ เพื่อให้มันบินได้นะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับการสังเกตผักว่าแก่หรือยัง แล้วก็พอมันแก่แล้วเนี่ยนะครับ ต้นมันจะเป็นยังไงนะที่เราเอามาให้ดูในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ